โตขึ้นน่ะหนูอยากเป็นอะไร
ตำรวจ
ทำไมถึงอยากเป็นตำรวจ
เอาเหลือไปตำรวจจับโจร
หนูอยากจับโจรนะแต่พ่อว่าตำรวจมันเหนื่อยนะ
อืม เหรอ
ใช่ เสี่ยงก็เสี่ยง อันตรายก็อันตราย
ฉันอยากเป็นตำรวจจับโจรเหรอพ่อ
เหรอ โอ้ หนูอยากเป็นตำรวจนะ หนูไม่อยากเป็นอย่างอื่นเหรอ
ไม่
ตอนพ่อเป็นตำรวจพ่อเหนื่อยมากเลยอะ
พ่อไปเดินเป้าอะไรอ่ะ
พ่อไปนอนเฝ้าม็อบอะ ม็อบสีเหลืองสีแดงอะ
ม็อบคือไหนอันไหน
ม็อบก็คือคนที่เขามาประท้วงรัฐบาลน่ะครับ
เหรอ
ใช่ เขาไม่มีที่นอนให้พ่อน่ะ พ่อต้องไปนอนบนพื้นลาดยางอะ เอาหนังสือพิมพ์มาปูแล้วก็นอนน่ะ กลางคืน กลางคืนยุงก็เยอะ ซื้อกยสิบห้ามาทาเต็มเลย กลางวันก็ร้อนน่ะ
เหรอ
เออ Thank you ครับ
ครับ
Thank you เป็นอย่างอื่นแทนตำรวจได้ไหมลูก
ไม่ได้
ทำไมอะ
อ้าวหนูไม่อยากอ่ะ
อ๋อ หันมา หันมาบอกดี ๆ หันมาบอกดี ๆ
เอามา
หนูทำไม ทำไมหนูถึงอยากเป็นตำรวจ เอาบอกตรง ๆ เร็ว
อยากเป็นอ่ะ
อยากเป็นเพราะอะไร
พ่อจับโจรอ่ะ
หนูอยากจับโจรนะ
ใช่
มันอันตรายนะ เดี๋ยวนี้โจรเขาไม่กลัวตำรวจแล้วนะ
ทำไม
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาก็ไม่กลัวหนูจับแล้วนะ
อืม เดี๋ยวนี้คนเขาก็ไม่ค่อยเคารพกฎหมายด้วย เขาก็ไม่กลัวตำรวจด้วยน่ะ มันทำงานยากอะ
ทำไม
เสี่ยงก็เสี่ยง
ทำไม
อันตรายก็อันตราย ค่าตอบแทนก็น้อย
เหรอ
วันหยุดก็ไม่มีด้วยนะ
ฮะ
ไม่มีวันหยุดด้วยนะ
เหรอ
เออ อาชีพอื่นก็มีวันหยุดด้วย
อะไรวันหยุดอ่ะ
ก็วันหยุดไง เหมือนหยุดเสาร์อาทิตย์ บาง บางอาชีพเขาก็ได้หยุด บางอาชีพก็ไม่ได้หยุดอะ แต่ตำรวจไม่ได้หยุด ทำงานทุกวันเลย
ทำไมอ่ะ
ทำงานหนักด้วย <clears throat> หนูเป็นอย่างอื่นไหมลูก
แล้วเขาจะไปไหนกันน่ะ
อ๋อ พี่ ต พี่ตำรวจเขามาตรวจร้านทองไง
เขาว่าจะไปไหนกันนี่
แล้วเขาก็จะไปตรวจร้านธนาคารต่อ เพราะกลัวโจรมาปล้นธนาคาร โจร โก โจรมาปล้นร้านทอง
ธนาคารที่ไหนอ่ะ
นู่น ธนาคาร ธกส. น่ะ
ที่ จังหวัดที่ใกล้ๆโรงพักที่ใกล้โรงพักของพ่อเหรอ
ใช่
โรงพักมันเป็นตรงรักเหรอ
ใช่
ไปเขียนข้างในเหรอ
Thank you ครับ
ครับ
หนูเป็นอย่างอื่นดีกว่าตำรวจไหมลูก
ไม่เอาพ่อ
<chuckles> ไม่เอานะ หนูอยากเป็นตำรวจจับโจรนะ ไหน ไหน ๆ ดู ไหนโชว์ โชว์พลังแขนหน่อยสิ แข็งแรงไหม จะไปเป็นตำรวจจับโจรอะ
แรงแรง
เอาเบ่งกล้ามก่อนสิ เบ่งกล้ามโชว์สิ โอ้ สู้ไหม
สู้
โอเค